สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับกิติมาสาบานดอนก็จะมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับโรค lumpy skin ค่ะ เกี่ยวกับวัวควายค่ะ เพราะว่าตลาดปิดจ้ะ แล้วก็เบิ่งสถานการณ์ไปก่อนจ้ะ ว่าจะได้เปิดมื้อใด จะมาเว้าปันฟังเกี่ยวกับอาการรักษาสัตว์โคกระบือค่ะ การรักษาวัวควายค่ะ อันนี้อยู่ในเพจของแม่ครูวิค่ะ เพิ่นลงเพจว่าในการรักษาวัวควายในช่วงนี้นะคะ ดูแลสัตว์ของท่านให้ดีนะเด้อจ้า ขอฝากตำรับยาของแม่ครูวิผ่านตรงนี้ไปหาฟาร์มโคกระบือ ช่วยเหลือพวกเขาให้ที ให้นำขมิ้นเหลือง ฟ้าทลายโจร มะนาวสามอย่างนี้ ขึ้นขันครูมีดอกไม้ขาวห้าคู่ เทียนขาวห้าคู่ ธูปห้าดอก เงินเหรียญยี่สิบเอ็ดเหรียญ ตั้งจิตอธิษฐานในคุณว่านคุณยา นะโมสามจบ พระพุทธังบังเกิด พระธัมมังบังเกิด พระสังฆังบังเกิด เปิดตำรายาครูในคุณว่านให้เป็นคุณยาด้วย นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ให้นำหัวขมิ้นเหลืองสดๆ มาบดหรือตำ แล้วผสมน้ำดื่มสะอาด แช่ไว้ให้ตกตะกอน แล้วกรองเอาน้ำที่ไม่มีตะกอน ให้เขาดื่มวันละสามคาบ คาบละสองช้อนโต๊ะ ให้นำฟ้าทลายโจรกำใหญ่ๆ ทั้งต้นใบราก มาบดตำให้ละเอียด และผสมน้ำให้ได้ความเข้มข้น ให้นำมะนาวสามลูก เอาทั้งน้ำมะนาวทั้งเปลือก ทั้งเมล็ดมะนาวบดให้ละเอียด ผสมน้ำให้เข้มข้น กรองเอาน้ำที่ไม่มีตะกอน บวกเกลือปลายช้อนชาอย่าเยอะ จากนั้นให้นำน้ำมะนาวที่กรองเข้มข้น ผสมกับน้ำฟ้าทลายโจร แล้วนำไปใส่กระบอกฉีดกับน้ำฟ้าทลายโจร และนำไปฉีดพ่นให้ทั่วตัวเขา ฉีดเฉพาะเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้ง ทำติดต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ก็แบ่งปันทานบารมี ทุกชีวิตน้อยใหญ่ก็มีค่า และรักชีวิตรักตัวกลัวตาย เขาเป็นสัตว์ที่พูดไม่ได้ แต่ใครจะเข้าใจรับรู้ความทุกข์ของเขา ขอให้ตำรายานี้บังเกิดดีแก่สัตว์น้อยใหญ่เทอญ ครูวิ ก็ได้อ่านและพบเกี่ยวกับสัตว์มาแบ่งปันให้กันและกันรักษาสัตว์ของท่านให้ดี มีพลังต่อสู้ต่อไปจ้ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ปราศจากโรคภัย ทั้งคนและสัตว์ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ด้วยความปรารถนาดีให้กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมโชคดีจงเป็นของท่านนะคะ สวัสดีจ้า